สวัสดีครับท่านประธานโต้งแล้วก็เจฟนะครับ มาถึงตรงนี้เราผ่านมาครึ่งทางแล้วนะ เหลืออีกนิดเดียวเองนะครับเหลืออีกสองพรบนั้นพรบเนี้ยเป็นพรบสมุนไพร เยอะหน่อยนะครับเยอะหน่อยแต่ว่าแต่ว่าจะพยายามทำให้กระชับ นะครับแล้วก็จะเน้นจุดสำคัญนะครับโดยเฉพาะจุดแรกเนี่ยนะครับเรื่องของนิยามตรงนี้นิยามของตัวพรบสมุนไพรไม่ค่อยมาก ไม่ค่อยนาแต่ว่าแต่ว่ามันสับสนนะครับมันทำให้งงเยอะ โอเคครับผมเริ่มเลยนะครับ อันแรกสุดเลยก็คือเขา เขาประกาศสามสิบเมษายนหกสองแต่บังคับใช้ยี่สิบเก้า มิยอหกสองนะครับวันไม่ต่อกันนะครับใช้เวลาหกสิบวัน บังคับใช้เมื่อพ้นกำหนดหกสิบวันเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะกระโดด ท่านถ้าจำก็จำตรงนี้ก่อน นะครับจำวันบังคับใช้ ต่อมาครับนิยามตัวแรกเลยกระโดดขึ้นมานิยามตัวแรกสั้นๆก่อนตรงกับชื่อผลิตภัณฑ์ก็คืออ่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรตรงกับชื่อพรบสมุนไพรครับ มันก็นิยามเหมือนตัวตัวในเภสัชของเรานะครับคล้ายๆกันก็คือมีพืชมีสัตว์มีจุลชีพมีแร่นะครับพืชสัตว์จุลชีพแร่นี้จำคำนี้ไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะเจอบ่อย ที่เราเอามาผสมเอามาปรุง แปร ผสมปรุงแปรนะครับสามคำแค่นั้น กลายเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรงั้นเราสตาร์ทตั้งต้นนะครับสมุนไพรคือพืชสัตว์จุลชีพแร่ ผสมปรุงแปรสภาพนะครับ ต่อมานิยามตัวที่สองก็จะมีคำปะหน้าเพิ่มขึ้นมาคือคำว่าผลิตภัณฑ์เข้ามา เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร นิยามคำผลิตภัณฑ์สมุนไพรนี้มีสี่อย่าง นะครับตัวที่งงสุดปวดหัวสุดก็คือเบอร์หนึ่ง คำแรกครับในข้อหนึ่งเนี่ยผมจะหยิบออกมาเป็นหัวข้อหัวข้อนะครับตัวแรกคือยาจากสมุนไพรอันที่หนึ่งนะครับยาจากสมุนไพร เขาเล่นคำว่ายาเลยนะครับยาที่เราผลิตมาจากสมุนไพรนั่นแหละนะครับเขาเขาเขียนสั้นๆว่ายาจากสมุนไพรตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับยาแผนไทย อันนี้หนึ่งนะ อันนี้สองนะ นะครับแล้วก็มาตัวที่สามครับยาที่พัฒนาจากสมุนไพร อันที่สาม ครับยาพัฒนาจากสมุนไพรอันที่สี่ครับยาแผนโบราณที่ใช้กับมนุษย์ ยาแผนโบราณที่ใช้กับมนุษย์นะครับนี่เบอร์สี่ เพราะฉะนั้นในข้อหนึ่งข้อหนึ่งย่อยของของผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับผมแตกให้ออกมาเป็นสี่ตัว สี่ตัวที่เราต้องจำก็คือเป็นยาจากสมุนไพรก็ได้ เป็นยาแผนไทยก็ได้ เป็นยาที่พัฒนาจากสมุนไพร นะครับ แล้วก็เป็นยาแผนโบราณ ข้อสำคัญคือต้องใช้กับมนุษย์นะครับ ไม่ใช้กับสัตว์ ทีนี้ทำไมถึงแยกออกมาเป็นสี่หัวข้อ เพราะว่าไอ้หัวข้อ สอง และ สาม มันจะไปต่อนะครับ สอง สาม นี้มันจะไปต่อ มันจะเป็น มันจะมีนิยามแยกออกมาอีกทีนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรข้อหนึ่ง แบ่งออกเป็นยาจากสมุนไพร ยาแผนไทย ยาพัฒนาจากสมุนไพร แล้วก็ยาแผนโบราณที่ใช้กับมนุษย์ ต่อไปครับไปดูอันที่สอง อันที่สองเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร ตัวนี้น่างงมาก ผลิตภัณฑ์สมุนไพร หัวข้อนิยามคือผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ แต่อันนี้เขาอธิบายว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร มีคำว่าจากเพิ่มไงนะครับ ก็คือทำมาจากสมุนไพรนะครับ ฉะนั้นตรงนี้มันจะคำมันจะเป๊ะเลย ก๊อปปี้มาแล้วแทรกจากเข้าไปนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสมุนไพร โอเค หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบ ส่วนประกอบในนั้นน่ะ แปลมาจากสมุนไพรอีกที ถ้าจะทำ <coughs> ถ้าจะทำเป็นภาพหน่อยนะครับ ในข้อสองนี้ก็คือกล่องผลิตภัณฑ์ของเราอันนี้นะครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากผลิตภัณฑ์จากอะไร จากสมุนไพรนะครับ ก็คือเอาสมุนไพรมาทำ แล้วก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ นี่คือเข้าข้อสองนะครับ จากสมุนไพรนี้จะทำไง จะแปลสภาพก็ได้นะครับ จะแปลสภาพหรือส่วนประกอบที่สำคัญเป็นสมุนไพรก็ได้ ภาพหลักๆง่ายๆคือสมุนไพรนี้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ จัดเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร ข้อที่สามครับ อาจจะเป็นองค์ประกอบก็คือส่วนผสมเนี่ยที่ใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพร อะไรก็ตามที่เป็นส่วนผสมในการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพร เราจัดมันเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ สามหัวข้อหลักนี้นะครับ ขอจำเป็นต้องเน้นนะครับ จำเป็นต้องเน้น เพราะว่ามัน มัน มันออกได้นะ แล้วก็ข้อที่สี่ครับ วัต- อันนี้วัตถุอื่นตามรัฐมนตรีกำหนด อันนี้สบายไม่มีปัญหาอะไร เพราะในครั้งที่สอบครั้งที่แล้วเนี่ยมันมี มันมีนิยามของตัวผลิตภัณฑ์สมุนไพรเหมือนกันนะครับ งั้นตรงนี้สามข้อนี้ขอให้ ขอให้แม่นนะครับ ต่อไปครับ ต่อมาครับไม่รวมอะไรนะครับ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยนี่ นี่คือสี่นิยามที่เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร แต่ต่อไปนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ยังไงมั่ง ข้อที่หนึ่ง วัตถุอะไรก็ตามที่ใช้ในการเกษตรหรือใช้ในอุตสาหกรรม ผมยกตัวอย่างอันหนึ่ง เช่น เง่าสับปะรดในไร่สับปะรดเงี้ยนะครับ เง่าสับปะรด ตัวเง่าสับปะรดจริงๆมันมี มันมีสรรพคุณทางสมุนไพรใช่ไหมครับ ของ ของเรามีอยู่ เง่าสับปะรดมีสรรพคุณในสมุนไพร มันอยู่ในยาเก้ารสนะครับ ยาเก้ารส แล้วมันเป็นรสหวาน นะครับ เอ้ย ดูแล้วมันน่าจะเป็นสมุนไพรนะ แต่ถ้าเกิดเหง้าสับปะรดนี้บอกว่าเราส่งเหง้าสับปะรดนี้เข้าโรงงาน เข้าโรงงานนะครับ โรงงานอุตสาหกรรม อุตสาหกรรม ก็เสร็จเลย ก็คือเมื่อส่งเข้าอุตสาหกรรมปุ๊บ มันไม่ มันจะจัดอยู่ในหมวดนี้แล้ว เพราะว่าเขาเอาเหง้าสับปะรดนี้เขาไปสกัดตัวโบมิเลนเพื่อทำ เพื่อไปช่วยย่อยเนื้อสัตว์นะครับ อันนี้มีอุตสาหกรรมเป็นทำเป็นอุตสาหกรรม ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเข้าหมวดนี้เข้าเป็นอุตสาหกรรมปุ๊บเขาไม่จัดเป็นสมุนไพรละนะครับ เขาเป็นวัสดุทางการเกษตรทางอุตสาหกรรม ก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตอะไรนะครับ อันนี้เขา เขาตั้งใจออกแบบมาเพื่อออกกฎนี้มาเพื่อให้ เพื่อให้เกษตรกร สามารถผลิตแล้วก็ผลิตแล้วก็จำหน่ายได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ ข้อที่สองของที่ไม่รวมก็คือ พวกที่ไม่ใช่ไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่พวกเนี้ยนะครับ ก็คือยาแผนปัจจุบัน ยาแผนโบราณสำหรับสัตว์ครับ อันนี้ก็น่าออก เพราะว่าไอ้ตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรคือยาแผนโบราณที่ใช้กับมนุษย์ นะครับ ถ้าเป็นยาแผนโบราณสำหรับสัตว์เมื่อไหร่ ตรงนี้ไม่จัดเป็นสมุนไพรทันที อาหาร สัตว์เครื่องสำอาง อาหารมนุษย์ อ่าโทษ อาหารมนุษย์และอาหารสัตว์นะครับ อาหารมนุษย์และก็อาหารสัตว์ เครื่องสำอาง สารที่ออกฤทธิ์จอจิตประสาทยาเสพติดวัตถุอันตรายต่างๆ พวกนี้ไม่จัดเป็นสมุนไพรหมดเลย โอเคครับ ผ่าน นิยามตัวต่อมาครับ คือยาแผนไทยกับยาสมุน ยาพัฒนาจากสมุนไพร ครับ ผมวงไว้หน่อย เพราะมันมาจากนิยามของข้อที่หนึ่งเมื่อตะกี้นี้ จำสองคำนี้นะครับ ยาแผนไทย ยาพัฒนาจากสมุนไพร มันมาจากไอ้ตัวนี้ เห็นไหมครับ ยาแผนไทยเบอร์สอง ยาพัฒนาจากสมุนไพร นั้นมันอยู่ในนิยามตัวแรกของผลิตภัณฑ์สมุนไพร ที่ ที่เมื่อกี้เราควรท่องนะครับ สี่ตัวนี้ ที่ผมวงไว้สองตัวนี้มันมาโผล่ที่นี่ละ นะครับ โอเค ตัวยาแผนไทยนิยามของเขาคืออะไร คือมาจากสมุนไพรอีกละ มันก็ล้อเลียน ล้อเลียนไอ้ตัวเนี้ยนะ ล้อเลียนตรงเนี้ยนะ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากสมุนไพรจัดเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร ดังนั้นยาแผนไทยก็คือยาที่มาจากสมุนไพรอีกเหมือนกัน นั้นเริ่ม เริ่มวนๆ เริ่มซ้ำๆละ แล้วก็ได้จากการผสมปรุงแปรนะครับ มันมีคำผสมปรุงแปร keyword สามคำนี้โผล่มาอีกรอบหนึ่ง เราเห็นตอนแรกตอนไหนครับ เราเห็นตอนแรกที่สมุนไพรนะครับ สมุนไพรได้จากพืชสัตว์จุลชีพแร่ แล้วก็ผสมปรุงแปรสภาพ โอเคครับ อ่า นี้ตัวยาแผนไทย ตัวยาพัฒนาจากสมุนไพรตัวนี้เขาเป็นคู่กัน สองคนนี้ก็เป็นคู่กันยังไง ก็คือยาอื่นๆที่ไม่ใช่ยาแผนไทย ฟังตรงนี้นะครับ ยาแผนไทยคืออะไรก็ตามที่มาจากสมุนไพร ผ่านการผสมปรุงแปรสภาพจากสมุนไพร แต่ถ้าเกิดยาพัฒนาจากสมุนไพรคืออะไรที่ไม่ใช่ยาแผนไทยอ่ะมันเป็นยาพัฒนาจากสมุนไพร อันนี้คำนี้นะครับ ผมทำสีแดงไว้นะครับ โอเค ส่วนนิยามตรงนี้มันจะเหมือนกันนะครับ นิยามตรงตรงนี้คือยาที่ได้จากสมุนไพรโดยตรงนะครับ ยาที่ได้จากสมุนไพรโดยตรง ยาที่ได้จากการผสมปรุงแปล ผสมปรุงแปล มันเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยนะครับ มันต่างตรงที่ไม่ใช่ยาแผนไทย คือเมื่อไหร่เป็นพัฒนาจากสมุนไพรมันไม่ใช่ยาแผนไทยนะครับ ฉะนั้นผมจะโยงคำนี้ไว้นะครับ โยงว่ามันไม่ใช่ยาแผนไทย นอกเหนือจากยาแผนไทยมันก็เลยกลายมาเป็นยาพัฒนาจากสมุนไพรนะครับ โอเค คำสำคัญต่อไปครับ สารสำคัญ สารสำคัญก็คือสารประกอบสำคัญ ใช้ทำใช้เพื่อบำบัดรักษาบรรเทาป้องกันส่งเสริม อันนี้ก็คือสารสำคัญ ต่อมาตัวนี้น่าสนใจมาก ความแรงของสารสำคัญเป็นยังไง ความแรงของสารสำคัญก็คือความเข้มข้นของมัน อันที่หนึ่งความการอธิบายนะครับ ก็คือตัวเนื้อของมัน ความเข้มข้นของมัน อันนี้คือเข้มมากแรงมากใช่ไหมครับ อีกอันนึงก็คือการแสดงผลของมัน ก็คือผลที่มันได้ ผลที่เกิดหรือสรรพคุณที่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นความแรงเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองหมวด สองตัวนะครับ มีความหมายสองอัน ความเข้มหรือผลที่มันแสดงออก ต่อไปครับ ตำรับตัวนี้สำคัญมาก เมื่อไหร่มีคำว่าตำรับให้ท่องว่ามันคือสูตร มันจะต้องมีคำว่าสูตรนะครับ ตำรับนึกภาพก็เปิดตำรับมามี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีใส่อะไรบ้างนะครับ มีใส่อะไรบ้าง นี่คือทั้งหมดนี้คือสูตร โอเคครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยยากแล้ว ผลิต การผลิตคืออะไร ซ้ำแล้วนะครับ ผสมปรุงแปลนะครับ มีเปลี่ยนรูปเพิ่มด้วย ผสมปรุงแปลประมาณนี้ นี่คือผลิต นำเข้า นำเข้าก็คือนำเข้านะครับ ขาย ขายมีตัวน่าสนใจครับ ก็คือจำหน่ายจ่าย อันนี้ไม่เป็นไร จำหน่ายจ่ายแจกเป็นคำคล้องจองที่เราท่องได้นะ เพราะฉะนั้นแจกเนี่ย แจกเนี่ยก็ขายด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนก็ขายด้วย ฉะนั้นสองคนนี้รวมอยู่ในนิยามของขายนะครับ ฉลากก็คือกระดาษที่แปะบนภาชนะหรือหีบห่อ เอกสารกำกับก็คือตรงนี้แตกต่างนะครับ ฉลากจำไว้ว่าจะต้องแปะ แต่ถ้าเอกสารกำกับยาก็คือนึกถึงแผ่นพับที่แทรกเอาไว้ สอดแทรกเข้าไว้ในกล่องนะครับ ข้อความ ข้อความอะไรก็ตามที่ที่เราเห็นแล้วเราอ่านได้จัดเป็นข้อความหมดเลยนะครับ จะเป็นรูปเป็นรอยเป็นภาพเป็นเสียงอะไรก็ตามที่เราอ่านและทำความเข้าใจได้ถือว่าเป็นข้อความ โฆษณา ก็อะไรก็ตามที่ทำให้เราเห็นได้ยินทราบส่งเสริมการขายจัดเป็นโฆษณาหมด การส่งเสริมการขายก็ให้ข้อมูลชักนำใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ส่วนสำคัญที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือกระบวนการนะครับ กระบวนการเราไม่ไม่ต้องท่องเป๊ะนะครับ ผมใช้แนวคิดที่ว่าเราคิดว่าเราไปยื่นขอนะครับ นึกว่าเราคิดจินตนาการว่าตอนนี้เราไปยื่นขอผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่าง ต้องทำไงมั่ง ก็คือเมื่อเรายื่นทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ทำอะไร เจ้าหน้าที่เริ่มต้นมาปุ๊บ รับเอกสารมาก็พิจารณาตัวคำขอก่อนว่าขอทำอะไร ขออะไร จดแจ้งหรืออะไรนะครับ ขอเข้าหมวดอะไร พอรู้ว่าขออะไรเสร็จปุ๊บก็ตรวจว่าเอกสารครบไหม ครบไหมนะครับ พอเอกสารครบ ครบปุ๊บก็ต้องดูประเมินเอกสารนะครับ ว่าไอ้ที่เขาเอามาเนี่ย เอาให้มาเนี่ย ทางวิชาการแล้วมันถูกต้องไหมนะครับ เพราะนึกภาพว่านี้คือจะจดยา สมมุติเราจะจดยาตัวหนึ่งของเรานะครับ เราเป็นเจ้าหน้าที่ในการตรวจ ประเมินเสร็จปุ๊บก็ไปตรวจวิเคราะห์ละ พอตรวจวิเคราะห์ผ่าน ตรวจวิเคราะห์ตัวยาผ่านเรียบร้อยปุ๊บ เดินทางมาที่บ้านเรา มาดูที่สถานที่ผลิตของเรานะครับ การผลิตเนี่ยมันแบ่งออกเป็น มันจะแบ่งออกเป็นผลิตนำเข้าขายเก็บรักษา ผลิตนำเข้าขายเก็บรักษาแล้วแต่หมวดนะครับ เสร็จแล้วเมื่อทุกอย่างผ่านปุ๊บ โอเคผ่าน เราให้เขาให้ใบอนุญาตเราเรียบร้อยแล้ว ใบอนุญาตนี้เขาไปขึ้นทะเบียนตำรับให้เรา การขึ้นทะเบียนตำรับก็เป็นทั้งรับแจ้งหรือจดแจ้งแล้วแต่นะครับ สามอันนี้ขึ้นทะเบียนตำรับ รับแจ้งจดแจ้ง เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ให้ให้จำคร่าวๆนะครับว่าเอกสารมันเดินทางประมาณไหนนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปมันแบ่งเป็นสองคนอีกแล้ว คนที่หนึ่งครับ ผู้รับอนุญาตสมมุติเราเป็นเจ้าของนะ เราเป็นเจ้าของนี้ตัวเรา นี้คือเจ้าของเรานะครับ เป็นสีแดง มีฤทธิ์ มีอำนาจนะครับ เรารับ เราไปรับอนุญาตมานะครับ จะเป็นบุคคลก็ได้ จะเป็นนิติบุคคลก็คือจะเป็นบริษัทห้างร้านก็ได้ เรารับอนุญาตเพื่อจะผลิตยาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ในการที่เรารับอนุญาตมาเราก็จะมีหน่วยฝ่ายฝ่ายผลิต ฝ่ายปฏิบัติงานนะครับ ก็จะมีผู้ปฏิบัติงานอยู่ ผู้ปฏิบัติงานก็คือคนที่เราจ้างเขามาทำงาน จะเป็นพวกสีน้ำเงินนะครับ เราจ้างเขามา ฉะนั้นเราจะในในพรบนี้ในสมุนไพรเนี่ยในการที่เราจะผลิตขายหรืออะไรก็ตามนะครับ จะมีคนอยู่สองคนคือเราเป็นเจ้าของ แล้วก็จะมีคนที่เป็นผู้มีหน้าที่ปฏิบัติงานนะครับ ต่อไปครับ จุดสำคัญของพรบนี้คือผู้อนุญาต ผู้อนุญาตเราให้เราคิดอย่างนี้นะครับว่าผู้อนุญาตนี้เราทำอะไรเราทำเราขอเรื่องสมุนไพรนะครับ สมุนไพรมันก็ต้องกิน กินมันก็ต้องอย.ใช่ไหมครับ ฉะนั้นตัวนี้เราก็จะโยงกับตัวนี้ สมุนไพรกิน กินก็อย.อย.ดังนั้นก็ผู้อนุญาตคือเลขาอย.นะครับ เลขาอย.มีทำอนุญาตให้ทำอะไรมั่ง ให้เราผลิตให้เรานำเข้า หรือเราจะขอขึ้นทะเบียนตำรับกับเขา อันนี้ยากสุดนะฮะ อันนี้ยากสุด แจ้งรายละเอียด อันนี้ลองลงมานะครับ อันนี้จดแจ้ง อันนี้ง่ายสุด การจดแจ้งก็คือเราจดแจ้งจากตำรับที่เขามีอยู่แล้ว กับสิ่งของที่เขามีอยู่แล้วนะครับ ง่ายสุด อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีรายละเอียดในพรบนี้นะ งั้นผมจะยังไม่พูดถึงมันนะครับ อันนี้ยากสุดขึ้นทะเบียนตำรับก็เราต้องเราต้องเอ่อทำตำรับของเราเองอ่ะ เหมือนตำรับยาสามัญประจำบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ยากสุด แจ้งรายละเอียดก็คือขอดัดแปลงเขาเล็กน้อย ขอดัดแปลงจากจดแจ้ง ขอดัดแปลงจากตำรับที่มีอยู่แล้วเล็กน้อย อันนี้ก็ง่ายลงง่ายลงมานิดนึง แต่จดแจ้งนี่คือจดจากของที่มีอยู่แล้วนะครับ จดจากของที่มีอยู่แล้ว โอเค อันนี้ผ่านแล้วนะครับ อันที่สอง อันที่สามสำคัญมาก ก็คือว่าถ้าเราจะขายในกทม เราต้องไปขอเลขาอย.แต่ถ้าขายนอกกทม ไปขอผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ตรงนี้ใส่ดาวให้คนละสามดาว ต่อไปครับ อันนี้เหมือนเหมือนเดิมแล้ว พนักงานก็รมต.แต่งตั้ง เลขาธิการของของพรบนี้เป็นเลขาอย.อธิบดีในที่นี้เป็นอธิบดีแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับ เดี๋ยวคนนี้เขาจะก็จะมีบทบาทในเรื่องของคณะกรรมการนโยบายและคณะกรรมการสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดสองกลุ่มที่ที่เราจะต้องไปเจาะอีกที รมต.เหมือนเดิมครับ รมต.สาธารณสุขนะครับ มาตราที่ห้า รมต.สาธารณสุขแต่งตั้งเจ้าพนักงานออกกฎกระทรวง อันนี้เหมือนเดิม เหมือนอีกสองพรบที่แล้วที่ผ่านมานะครับ อันนี้ดูนิดเดียวครับ ก็คือรมต.โดยคำแนะนำของคณะกรรมการก็คือรมต.สาธารณสุขนะครับ เขาประกาศมีอำนาจประกาศกำหนดต่อไปนี้ การกำหนดเรื่องของสมุนไพรก็คือกำหนดอะไรครับ กำหนดกำหนดในเรื่องของการผลิตนำเข้าขายเนี่ย เป็นประเภท ชนิดลักษณะสมุนไพร จะต้องได้รับอนุญาต อันนี้ก็คือ ก็คืออำนาจของรัฐมนตรีนะครับ ต้องขึ้นทะเบียนตำรับ ต้องจดแจ้งนะครับ พวกนี้มันมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อมันไม่ไหวอะ แต่ว่าเราให้เอาให้เห็นแนวสี่ข้อนี้พอนะครับ ว่ารัฐมนตรีมีอำนาจดังนี้ ก็คือเกี่ยวกับตัวสมุนไพรกำหนดเรื่องการผลิตนำเข้าขาย นะครับ โอเค ก็ขอจบ part แรกตรงนี้ก่อนนะครับ